คนใส่แล้วอร่อยมาก จิ้มกับจิ๊กโชว์หน่อยเขาเรียกจิ๊กโชว์ป่ะเดี๋ยวจิ้มกับซอสเกี๊ยวซ่าหน่อยกินจนจะหมดแล้ว เพิ่งนึกชื่อออก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนฟ้ามีมาม่าซัมยังนะคะ แต่เป็นน้ำดำนะคะ แล้วก็ไข่ต้มมีเกี๊ยวด้วยนะคะ จะบอกว่าฟ้ายังไม่กินข้าวเช้าเลยนะคะฟ้าเลยอยากกินมาม่าในมื้อเช้าฟ้าก็เลยมาอัดคลิปทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะ อย่างน้อยๆทุกคนจะได้มากินข้าวพร้อมฟ้านั่นเองเนาะไปทุกคนอย่ารอช้าเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเกี๊ยวเริ่มแห้งแล้ว อันนี้นะคะเป็นเกี๊ยวเซเว่น อืม ทำไมมันอร่อยขนาดนี้ เอาไข่ลงไปก่อน มา น่ากินมาก อืม ฟ้าต้มซะเส้นนิ่มเลยอะ รสชาติเขาอะมันจะแบบไม่เผ็ดอะทุกคน นี่ทุกคนฟานจะใส่ผง โรยไปด้วยนะคะ เพื่อความอูมามิ มันหอมอะแล้วมันอร่อยอะเออ อือหือ หอมกลิ่นปลาแห้งมาก นี่เอาไข่ต้มจิ้มกับน้ำเขา อืม อร่อยมาก อืม ทุกคนใส่แล้วอร่อยมาก อันนี้ไข่ต้มจ้ะ จุ่มหน่อย จิ้มกับจิ๊กโชว์หน่อยเขาเรียกจิ๊กโชว์ป่ะ
No.
เดี๋ยวจิ้มกับซอสเกี๊ยวซ่าหน่อย
Okay.
อืม อร่อย นี่ทุกคนมันหอมมากอะ เอาเกี๊ยวนะคะ จุ่มกับน้ำดำหน่อย อันนี้เขาเรียกว่ารสจัดจังเหมียนใช่ไหม กินจนจะหมดแล้ว เพิ่งนึกชื่อออก อืม อืม เกี๊ยวซ่าชิ้นสุดท้ายจ้า อือหือ อร่อยมาก แล้วก็ อิ่มมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าเลยนะคะ เวลาสลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดวันนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่ามื้อเช้ามื้อนี้เป็นที่แบบจุใจมากๆเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ